โหเยอะมาก สับยิงไปก่อนตัวนึง สวยค่ะทุกคน อือหือ ต้องหน่อยเท่าที่จะทำได้อะต้องพยายามยิงเท่าที่จะทำได้นะคะทุกคน เพราะว่าเขาเยอะมาก
Dominating.
โอ้โห ลูกซองยาว ซองยาวหรือจะสู้โทก้อน มาสิจ๊ะ ไอ้วะ ยิงไม่โดนหรอกจ้า เหลี่ยมของเรามันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ นี่แน่แม่สาวน้อย ตุยไปนะจ๊ะ อุ้ยเหลือคนนึงค่ะทุกคน ตายไปอีกหนึ่ง อุ้ยยังไม่หมดนี่ โอ้ไม่นะ เยอะจังเลยจ้า ชาร์จเลยค่ะทุกคนแบบนี้ นี่แน่ หมดตี้ไปเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที พี อาร์ Channel ผู้หญิงชอบเกมกันด้วยนะคะทุกคน และวันนี้เราก็จะมาลงแรงค์หนึ่งสี่แบบไม่ใช้สกินปืนกันเป็น อี พี ที่เก้าแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้เราจะไหวหรือเปล่า และก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะคะทุกคน มาจ้าลงตรงกล่องเหลืองกันเหมือนเดิม เฮ้ยไม่ใช่กล่องเหลืองสิ แต่เป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน เขาเรียกว่ากล่องอะไรอ่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคน โอ้โห เมื่อกี้เราได้เกาะสามมาด้วย อู้ ของดีนะเนี่ย แต่ปืนเราได้แค่ วี ดี เอส เองค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เราได้ พี เก้าสิบ มาแล้ว เฮ้ย มีคนลงทีหลังแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะไปจัดการเขาดีกว่าค่ะทุกคน เอ๊ะ เอาทอมสันดีกว่า มาจ้า เก็บสโคปสองไว้ก่อน เผื่อได้ใช้ ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ นั่นไง พ่อหนุ่มเสื้อม่วง ว่าไงจ๊ะเพื่อน ออกมาสิจ๊ะ เอ้ย โอ้โห เลยหัวค่ะทุกคน เออ <laughs> ไม่นะ ไม่โดนเลยอ่ะ อุ้ย โอ้โห เราประมาทเกินไปค่ะทุกคน ประมาทเกินไปอ่ะแบบนี้อ่ะ เกือบตุยเลยค่ะทุกคน ขนาดมีเกาะสาม อย่าประมาทนะคะทุกคน อันนี้เมื่อกี้เราแบบประมาทไปเองอ่ะ โอ้โห เกือบตุยเลย ขออนุญาตปรับปุ่มแป๊บ ปุ่มแบบกดไม่ค่อยโดนเลยอ่ะ ถ้าเสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน พอดีว่ายังเป็นหวัดไม่หายเลย นี่แหนตุยไปเลย สวยค่ะทุกคน ได้มาหนึ่งตัวแล้ว มีอีกไหมจ๊ะ แถวนี้หรือมีแค่ตัวเดียว ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาซ้ำตัวนี้ก่อน ถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวเราก็ไปหาที่เมืองอื่นกันก็ได้ ตอนแรกก็นึกว่าอะไรยืนนิ่งๆ ก็นึกว่าต้นไม้ค่ะทุกคน นึกว่าอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่คนอ่ะ อุ๊ย ขอโทษนะจ๊ะเพื่อน ลืมไปว่าตายแล้วนึกว่าเขาล้มเฉยๆค่ะทุกคนไม่ได้ตั้งใจซ้ำนะขอโทษด้วยนะจ๊ะเพื่อน ไปค่ะทุกคนไปหาปืนชาร์จดีๆกว่านี้ดีกว่า ทอมสันไม่น่าไหวนะคะทุกคนเพราะว่าเรามาหนึ่งสี่ ซ้ำศพนะจ๊ะขออนุญาตซ้ำศพ
Triple kill.
ไปค่ะทุกคนลุยที่เมืองอื่นกันดีกว่าเมืองนี้ได้มาแค่สองคิวเองอะไปดีกว่า เดี๋ยวคนกดออกกันหรือหรือน่าจะกดออกกันนานแล้วหรือเปล่าเนี่ย เอ็ม หกสิบเวลสามแถม scope สี่อีก สวยเลยแบบนี้อุ๊ยนี่ไงทรงควง โอ้ปืนที่เราหามานานได้แล้วค่ะทุกคน อุ๊ย เอ็ม หกสิบเวลสามซองควง โอ้ยอุ้ยใจเย็นนะจ๊ะปรับปุ่มแป๊บเดียวเองอะโอ้ย ข้างหลังนี่ หลอยแบบนี้ ระวังโดนแว้งกลับนะจ๊ะ เรามีเกาะมีปืนพร้อมค่ะทุกคนที่ซ่อมเกาะเราก็มี ได้เวลาแก้แค้นแล้ว มาจ้าไม่ดันมาเราดันเอง อุ้ยตัวโผล่นะนี่แน่หัวแตกไปสิจ๊ะ คุณมาหล่อยใครเมื่อกี้ ไปโดดใหม่นะเพื่อน
Quadra kill.
หลอยใครก็มาหลอยมาหลอยเราวูบแบบไม่รู้ตัวไปเลยนะจ๊ะ ไปดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวไม่ได้คลิป เดี๋ยวได้อัดใหม่อีก อัดมาหลายเกมแล้วอะ <laughs> ยังไม่ได้เลย ตายกลางเกมตลอดแถมได้คิวน้อยด้วย แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เอาใหม่ เรามาเล่นนักสู้อยู่แล้ว หาคนกันดีกว่าค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาที่โซนบิมาสกิกันแล้ว ถ้าเกิดไม่มีคนจริงๆ เราคงต้องซื้อตาล่าแล้วล่ะค่ะทุกคน ถ้าไม่งั้นคิวคงไม่พออ่ะ คงทำคลิปไม่ได้แน่เลย แล้วเอ้าแล้วตาล่าซื้อตรงไหนเนี่ย ไม่เคยซื้อค่ะทุกคน เอ้าเอานี่ไง เอ้าเขาอยู่ใกล้ๆเลยนี่ อยู่ใกล้ๆเลยค่ะทุกคนอยู่ข้างบน อือหือ หลายตัวปะเนี่ย ถ้ารู้แบบนี้คงไม่ซื้ออ่ะ <laughs> อยู่ใกล้ๆเลยค่ะทุกคนเปลืองเหรียญมาก ไม่น่าซื้อเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยหลายตัวมาก ตัดยิงไปก่อนตัวหนึ่งสวยค่ะทุกคน อือหือ ต้องหลอยเท่าที่จะทำได้อะต้องพยายามยิงเท่าที่จะทำได้นะคะทุกคน เพราะว่าเขาเยอะมาก
Dominating.
โอ้โหลูกซองยาว ซองยาวหรือจะสู้โทก้อน มาสิจ๊ะ ไอ้วะ ยิงไม่โดนหรอกจ้า เหลี่ยมของเรามันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ นี่แน่แม่สาวน้อย ตุยไปนะจ๊ะ อุ้ยเหลือคนหนึ่งค่ะทุกคน ตายไปอีกหนึ่ง อุ้ยยังไม่หมดนี่ โอ้ไม่นะ เยอะจังเลยจ้า ชาร์จเลยค่ะทุกคนแบบนี้ นี่แน่ เอ็ม พี ไฟว์ เหรอจะสู้โทก้อน สวย เพิ่งมาเดือดกลางเกมเองอะถ้าเกิดเดือดแบบนี้ตั้งแต่ต้นเกมก็คงดีนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไร กลางเกมเนี่ยแหละ เพราะว่ากลางเกมเราก็มีของพร้อมแล้วอะเพราะว่าถ้าเกิดต้นเกมเนี่ย อือหือ ไม่มีของในตัวเลยค่ะทุกคน ถ้าไม่มี เอ็ม หกสิบ ไม่มีโทก้อนเมื่อกี้เราก็น่าจะไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่าเขามีเยอะนะคะทุกคน เก็บของอิ่มๆเลยแบบนี้ แล้วก็ไปหายิงคนต่อกันดีกว่า กระเป๋าสามถึงกับเต็มอ่ะ โอ้โห ของเยอะมาก มาจ้า คนยังไม่หมดแถวนี้ มีอีกไหมจ๊ะ มีเลยค่ะทุกคน มันขึ้นว่ามีอยู่ แต่ว่าเขาอยู่ตรงไหน อุ้ยนั่นไง หลอยดีไหม นั่งยิง อุ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่ประมาทไม่ประมาท ถ้าโดนยิงหัวกลับมานี่ซวยเลยนะเนี่ย เพราะว่าเรามาหนึ่งสี่นะคะทุกคน เขาอาจจะมีเยอะก็ได้ อาจจะไม่ได้มีแค่คนเดียว โอ้นั่นไง นี่แน่ นั่นไงหลายตัวจริงด้วย เจ็บหนึ่งแล้วค่ะทุกคน แบบนี้ต้อง แบบนี้ สวัสดี เอาตัวโผล่นะจ๊ะ อ้าว แบบนี้ก็อุ๊ย ทรงชาร์จ ประมาทไม่ได้ค่ะทุกคนเลือดเรายังไม่เต็ม ขออนุญาตพันยาก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อย่าเพิ่งมากันเด้อ เขามาแล้วเลยค่ะทุกคน นั่นไงมาแล้ว ถ้าใจร้อนก็มาสิจ๊ะ นี่แน่ ยังไม่ได้ยิงเลยก็ตุยแล้วหรอ สวยค่ะทุกคนได้มาอีกหนึ่งคิว เฮ้ยอีกสองคิวสิ นี่คิวที่หนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ นี่แน่ ตัวซองชั้นนี่ตัวที่สอง ได้มาสิบคิวแล้วค่ะทุกคน ได้อยู่เกมนี้ เฮ้ย อ๋อ ของจากตาล่าเหรอที่เราล่า โอเค มีอะไรบ้างจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนของดีอยู่ มียาใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราจะทิ้งยาเล็กแล้วก็เอายาใหญ่มา นั่นไงยิงกันอีกแล้ว ยังไม่ได้เข้าวงเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เรามีเครื่องดีดอยู่ ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเราแบบดีดเข้าวงทันอยู่แหละ เอ้าเดี๋ยวนะเราถึงวงแล้วนี่ โอเคค่ะทุกคนเราไม่ต้องห่วงเรื่องเข้าวงแล้ว ห่วงเรื่องคนดีกว่า คนอยู่ไหนจ๊ะ เมื่อกี้ยังเห็นยิงกันอยู่เลยอะสวย ตายค่ะทุกคน อือหือ สับยิง สับยิงอีก อุ้ย อืมไม่ตายค่ะทุกคน แค่ไม่โดนอะไรแหละเมื่อกี้ ตามเลยแบบนี้ เขาหายไปอ่ะ โอ้นั่นไง สับยิง อือหือ ออกมาสิจ๊ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ ตั้งไอวอลกันไว้ก่อน โผล่มาสิจ๊ะ มาค่ะทุกคน มันคือกลลวงนะจ๊ะ
Killing spree!
เราอยู่ข้างบนเราก็เลยกล้าวัดนะคะทุกคนโผล่หัวมาให้ยิงแบบนี้ก็ตุยไปเลย ไปค่ะทุกคนข้างบนยังมีอีก ได้เวลาไปแจมกับเขากันดีกว่าค่ะทุกคน มา พุ่งทัศยะไปเลย อุ้ยโอไลออน ว่าไงจ๊ะ ตุยสอง สวยค่ะทุกคน ตุยโซเนียไป ได้มาสิบห้าคิวแล้ว ตอนนี้คนก็เหลือที่เก้าคนแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ยิงมาได้ที่สิบห้าคิวแล้ว เหลืออีกหกคนให้เรายิงหุยห้าคนสิ ถ้าไม่รวมเราก็เหลือห้านะคะทุกคน ไม่รู้ว่าตี้เดียวกันหรือเปล่า ถ้าเกิดตี้เดียวกันอีกคนนึงน่าจะเป็นตัวเศษ แต่ถ้าไม่ตี้เดียวกันก็น่าจะหลายตี้เลยค่ะทุกคน เดาไม่ออกเลย มาค่ะทุกคนข้างล่างไม่มีคนยิงกันเลยอ่ะ เดี๋ยวเด็กไปข้างบนกันดีกว่า อุ้ยนี่ไงมีไอวอลอุ้ยมีตัว มาถูกที่จังเลยจ้า นี่แหนหมดตี้ อีกสามตัวไม่รู้ว่าจะใช่เพื่อนกันหรือเปล่า มาค่ะทุกคนอีกสามตัวอยู่หลังเสา เขาไม่ยิงเราอ่ะ อุ๊ย อันไง โอ้โห อยู่กันเป็นตี้เลย นี่แน่ นี่แน่หมดตี้ไปสิจ๊ะ